เฮ้ย ฟังนะ พวกเอ็งวางสมอ แล้วเงี่ยหูฟังเดี๋ยวนี้ นี่กัปตันสลัดเน่ารายงานตัว วันนี้ทะเลเดือดปุดๆ เพราะอยู่ดีๆ ฉลามเฒ่าชูวิทย์ก็ร่อนจดหมายรักฉบับหวานเจี๊ยบ จั่วหัวว่า ถึงโรม น้องรัก ถุย อ่านแล้วอยากจะอ้วกเป็นน้ำเกลือ นี่มันไม่ใช่น้ำตาล แต่มันคือยาพิษเคลือบน้ำผึ้งชัดๆ ใครอ่านแล้วเคลิ้ม ใครอ่านแล้วพยักหน้าว่า อู้ เฮียแกเป็นกลาง เฮียแกหวังดี ตบหน้าตัวเองเรียกสติเดี๋ยวนี้ Wake up เฮียชูบอกว่าไงนะ บอกว่า พรรคส้มเหมือนเด็กสอบตก ทำคะแนนไม่ถึงเอง อย่าโทษครูเหรอ bullshit ไร้สาระ ฟังปากกัปตันนะ พรรคส้มมันไม่ได้สอบตก มันสอบได้ที่หนึ่งของห้อง คะแนนมันถล่มทลาย 14 ล้านเสียง แต่ที่มันไม่ได้เป็นรัฐบาล ไม่ใช่เพราะมันทำคะแนนไม่ถึง แต่เพราะครูฝ่ายปกครอง ทั้งสว ทั้งกกต ทั้งศาล มันรวมหัวกันฉีกกระดาษคำตอบทิ้งต่างหาก Mindset คุณต้องแม่น ถ้าคุณวิ่งเข้าเส้นชัยคนแรก แต่กรรมการเอาปืนจ่อหัวบอก มึงแพ้ นั่นไม่ได้เรียกว่าคุณกระจอก นั่นเรียกว่าคุณโดนปล้น อย่าให้ใครมา gaslight ว่าคุณพยายามไม่พอ ทั้งๆที่คุณชนะขาดลอย จำไว้ แล้วยังมีหน้ามาบอกอีกนะ ว่าการไม่เลือกส้มคือ free will คือเจตจำนงเสรี ตลก อิสระบ้าอะไรในน่านน้ำที่มีแต่ฉลาม IO ว่ายวนรอบเรือ โรมเขาออกมาแฉเรื่องขบวนการใส่ร้าย เรื่องการใช้กฎหมายปิดปาก แต่เฮียชูบิดประเด็น บิดไปเรื่องความชอบส่วนบุคคลเฉยเลย การปล่อยให้คนโดนปั่นหัวด้วย fake news โดนหลอกด้วยผังล้มเจ้า แล้วบอกว่านี่คือความเห็นต่าง มันไม่ใช่ประชาธิปไตยโว้ย มันคือการปล่อยให้คนตาบอดเดินตกเหว รู้ไหมทำไมเฮียแกเขียนแบบนี้ มันคือการทวงแสง แกกำลังเล่นบทพี่ชายผู้ผิดหวัง เพื่อเหยียบหัวโรมให้ดูเป็นเด็กก้าวร้าว แล้วตัวเองลอยตัวเหนือปัญหา ดูหล่อๆเป็นคนกลาง classic move แต่มุกนี้ใช้กับกัปตันไม่ได้ผลหรอก ฟังนะ ในโลกความเป็นจริง ถ้าเห็นคนโดนรังแก แล้วคุณบอกให้เหยื่อเงียบปาก คุณไม่ใช่คนกลาง คุณคือผู้สมรู้ร่วมคิด อย่าให้คำว่าน้องรักมาบังตา จนมองไม่เห็นมีดที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ถ้าเข้าใจแล้วกางใบเรือ แฉความจริงออกไป อย่าให้ใครมาปั่นหัวเราได้อีก แยกย้าย